ผมลองเกม Dynasty Warriors สาม นะครับมี มีบางท่านแจ้งว่า ขาดตัวละครไปตัวหนึ่งเออผมจำชื่อไม่ได้ละชื่ออะไรวะ เป็นตัวละคร อ้วนๆถือกระบองประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดู นะครับ ก็คือผมเช็คแล้วมันขาดจริงนะครับอันนี้ก็เลยทำการแก้ไขใหม่นะครับก็ ให้มีตัวละครอ้วนตัวนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดเทสให้ดูแล้วกัน ผมขอรีเสียงนิดนึงอ่า รู้สึก อันเดิมจะเป็นสี่สิบตัวนะครับอันนี้จะเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ผมนับให้ดูตัวที่หนึ่ง เริ่มจากตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่าน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับที่ขาดหายไปอ่าอันนี้ก็ แก้ไขเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เริ่มที่ตัวแรกใหม่ ก็ทั้งหมดเป็นสี่สิบเอ็ดตัวก็คือเพิ่มตัวอ้วนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่รู้จะอ่านว่าไง Xu zhu หรือไง <laughs> ผมก็ไม่รู้เขาอ่านยังไงนะครับเดี๋ยวอ่านผิดแล้วมันน่าเกลียด นะครับคงไม่เรียกชื่อมาแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกัน ก็จะปลดล็อกไอเทมนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ตายไม่จำกัดแต่ว่าไม่ได้ปลดล็อก เกี่ยวกับอาวุธนะครับเพราะว่าปลดล็อกไม่ได้อาวุธพอปลดไปแล้วกลายเป็นพวก speed ค่าอะไรต่างๆมันไม่ตามมาด้วยครับมันกลายเป็นศูนย์ไปหมดเลยไม่งั้นจะเก็บเพิ่มก็ไม่ได้ก็เลยให้ไปเก็บกันเองดีกว่านะครับ นี่ กระโดด คูณสอง ไม่รู้อะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวลองดู โอเค เพราะตอนแรกที่ปลดล็อกอะครับ ผมไม่ทราบว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างทั้งหมด แล้วก็เลยไม่รู้ว่าที่ปลดออกมาเนี่ยมันครบไหมนะครับ แต่พอดีมี สมาชิกหรือลูกค้าที่สั่งซื้อไปแล้วแจ้งมาว่าขาดตัวละครตัวนี้ไปนะครับ ผมก็เลย ลองมาแก้ไขดูใหม่ อ่า ก็ ให้มันปลดล็อกขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวละครที่ผมปลดล็อกในตอนนี้ครบหรือยังนะครับ เพราะผมไม่รู้จริงๆ จะรู้ว่าต่อเมื่อมีลูกค้าแจ้งครับว่ามี
Witness the miracles of the way of
ตัวละครบางตัวมันไม่มีหรือมีนะครับ
That's one down.
อ่ะโอเคนะครับ ก็ปลดล็อกขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้